This or That ลงทุนหุ้นต่างประเทศแบบ Gen Z เย้
จี้จี้ อยากลองซื้อหุ้นนอกอะซื้อหุ้นอะไรดี
หุ้นนอกเหรอ ซื้อแบบบริษัทที่เรารู้จักอยู่แล้ว
ลงทุนตามเพื่อนที่รู้ใจดีกว่า
ก็คงที่เป็นหุ้นที่รู้จักอยู่แล้วอะ
ก็คงเป็นหุ้นที่รู้จักอะครับ
เอาหุ้นตามเพื่อนรู้ใจแล้วกัน
หุ้นที่รู้จักดีกว่า มั่นใจดี
อยากเทรดด้วยสกุลเงินอะไร
เงินสกุลบาทละกัน น่าจะได้ไม่ต้องคำนวณเยอะ
เอาสกุลเงินต่างประเทศแหละ
สกุลเงินบาทดีกว่า
ซื้อขายแบบไหนดี
ซื้อขายเทรดผ่านตลาดหุ้นไทย
ตลาดหุ้นไทยดีกว่า
ซื้อตรงครับ
แล้วรู้จัก DR หรือยัง
คืออะไรอะหมอเหรอ
คืออะไรอะ
รู้จักสิ DR คือทางลัดในการลงทุนหุ้นต่างประเทศ สะดวก ง่าย ซื้อขายด้วยเงินบาท แค่มีบัญชีหุ้นไทยก็เริ่มเทรดได้เลยค่ะ ถือหุ้นนอกแบบไม่ต้องออกนอกประเทศ แค่มี DR ก็ติดแกรมได้แล้ว